จังหวัดมุกดาหารค่ะ เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่อำเภอนิคมคำสร้อย ตำบลนากอกค่ะ ที่บ้านด่านยาว ตำบลนากอก อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารค่ะ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปีงบประมาณ 2568 ของจังหวัดมุกดาหารในไตรมาสที่ 1 ค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และกะหน่วยงานราชการในอำเภอนิคมคำสร้อย หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลนากอก พี่น้องเกษตรกร พี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ก็เข้ามารับบริการและก็เข้าร่วมพิธีเปิดค่ะ สำหรับการจัดโครงการนี้นะคะ เพื่อบริการพี่น้องเกษตรกรในการแก้ปัญหาด้านการผลิต ผลผลิตต่างๆ ทางด้านการเกษตรให้มีความรวดเร็วและก็ทั่วถึง สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร มีการบูรณาการความร่วมมือกันค่ะ ระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาให้บริการแบบจุดเดียวก็คือ One Stop Service นั่นเองนะคะ ส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรสามารถทำการผลิตผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และก็ยั่งยืนนั่นเอง กิจกรรมนะคะก็มีการออกหน่วยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ มีอยู่สี่คลินิกนั่นเอง ก็คือคลินิกดิน คลินิกพืช คลินิกประมง และก็คลินิกสัตว์ โดยคลินิกจากภาคีเครือข่ายก็เข้าร่วมนำนะคะ บริการพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มานั่งใช้บริการอยู่ นอกจากนี้นะคะ ตำบลใกล้เคียงก็มาใช้บริการนำ ถือว่าเป็นการลงพื้นที่แบบบูรณาการจริงจัง ผู้ใดสนใจบูธใดคลินิกใดก็ไปใช้บริการค่ะ